ตลอด1 เดือนหลังจากวันออกพรรษาเป็นต้นมา ชาวพุทธทั่วโลกต่างพากันสร้างบุญใหญ่โดยการไปทอดกฐินกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าเด็กดีวีสตาร์ที่ไม่ใช่แค่เพียงเป็นการสร้างความปลื้มปิติใจ แต่ยังเป็นการสร้างปรากฏการณ์แห่งการทำความดีให้เกิดขึ้นอีกครั้งในฐานะประธานกฐินสัมฤทธิ์ กฐินสัมฤทธิ์เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นโดยพระเทพยานมหามุนีเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซึ่งเดิมเรียกว่ากฐินตกค้างหมายถึงวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษาครบและปวารณาแล้วไม่มีใครจองกฐิน ทำให้พระภิกษุได้รับความลำบากในการประกอบสมณกิจเช่นหมดโอกาสได้รับอานิสงส์กฐินเป็นต้น ซึ่งเป็นที่มาของปัญหาวัดร้างในอนาคต โดยในแต่ละปีจะมีหลายร้อยวัดทั่วประเทศที่ไม่ได้รับกฐิน สภาวะเช่นนี้เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ปัญหานี้กำลังได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังด้วยแรงศรัทธาของสาธุชนผู้มีบุญและพลังขับเคลื่อนจากเด็กดีวีสตาร์ตัวเล็กๆแต่ใจใหญ่ที่ขออาสาปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยการเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์เพื่อเป็นตัวแทนของชุมชนไปทอดกฐินยังวัดต่างๆตามที่พระเทพยานมหามุนีได้มอบหมายให้อย่างสมบูรณ์แบบ ถึงแม้ว่าวัยวุฒิจะไม่เอื้อต่อการเป็นประธานกฐินเพราะหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงซึ่งถือว่าใหญ่เกินตัวแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคใดๆเมื่อเทียบกับหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธาของเด็กดีวีสตาร์เหล่านี้ ภาระหน้าที่ที่ประธานกฐินสัมฤทธิ์ต้องทำนั้นมีมากมายตั้งแต่จองกฐินสำรวจหาวัดที่ยังไม่มีใครมาทอดกฐินและขอปวารณาตั้งกองกฐินกำหนดวันและกราบเรียนให้เจ้าอาวาสรับทราบ จากนั้นวางแผนแบ่งงานทำงานเป็นทีมเพื่อเตรียมงานให้พร้อมทั้งอาหารสถานที่พิธีกรรมรวมถึงการประชาสัมพันธ์และที่สำคัญที่สุดคือการระดมทุนซึ่งมาจากปัจจัยส่วนตัวและมาจากการบอกบุญ จากสถิติที่ผ่านมาส่วนใหญ่สามารถระดมทุนถวายวัดในแต่ละวัดได้มากถึงหลักแสนบาทเลยทีเดียว จากนั้นเมื่อถึงวันทอดกฐินประธานกฐินจะต้องทำหน้าที่นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินและนำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะด้วยตนเองอีกด้วย
อิมังมะยัง ภันเต
อิมังมะยัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวะระทุสสัง
กฐินะจีวะระภุสสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
กฐินสัมฤทธิ์จะสำเร็จสมชื่อไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากวัด บ้าน และโรงเรียน โดยมีครูอาจารย์และผู้ปกครองเป็นที่ปรึกษา ซึ่งปีนี้มีโรงเรียนเข้าร่วมมากถึง 469 โรงเรียน และมีเจตจำนงที่จะทอดกฐินมากถึง 550 วัดทั่วประเทศ ภาพแห่งความสำเร็จจากการทอดกฐินสัมฤทธิ์ตลอด 6 ปีที่ผ่านมาสะท้อนให้เราเห็นถึงสิ่งดีงามที่เกิดขึ้นมากมาย นั่นก็คือทำให้เราได้เห็นถึงอนาคตของเด็กไทย ที่จะเป็นเด็กดีมีคุณธรรม มีใจยึดมั่นในพระพุทธศาสนา ทำให้เราได้เห็นถึงความสามัคคีของชาวพุทธ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำนุบำรุงวัดในชุมชนของตนเองกันมากขึ้น ทำให้เราได้เห็นถึงอนาคตของพระพุทธศาสนา ที่มั่นใจได้ว่าเราได้ฝากไว้กับคนรุ่นต่อไป ที่มีใจรักในพระศาสนาอย่างเต็มหัวใจ และทำให้เราได้เห็นถึงพลังศรัทธาของเหล่าเด็กดีวีสตาร์ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าของพระพุทธศาสนา ที่ผู้ใหญ่อย่างเราต้องอนุโมทนา และต้องช่วยกันดูแลรักษา เพราะท้ายที่สุดแล้ว เด็กดีวีสตาร์เหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป DMC News รายงาน